สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ไร่เคียงน้ำครับ วันนี้เรามาเจอกับเจ้าของไร่ตัวจริง คุณเจนะครับ ที่มาปกติจะมาเจจะมาวันเสาร์วันอาทิตย์ใช่ไหมครับ แล้วก็ผมเนี่ยก็จะอยู่ไร่ประจำอยู่แล้ว ทุกคนก็คงจะเคยเห็นในหน้าเพจอยู่แล้ว แต่ว่าเจ้าของตัวจริงมาเนี่ยก็อยากจะให้เล่าเรื่องเกี่ยวกับไร่นิดนึง เพราะว่าหลายๆคนเขาก็ยังไม่เคยรู้จักนะครับ เอ่อ ไร่เคียงน้ำเนี่ยเจทำมากี่ปีละตอนนี้
ก็ปีนี้ก็ครบปีที่ปีที่หกเริ่มปีที่เจ็ดค่ะ
หกปีแล้วเนาะ
ค่ะ
อ่า ตอนแรกเจก็ทำงานประจำอยู่แล้ว ทำงานออฟฟิศอยู่แล้ว
อืม
ทีนี้นึกยังไงถึงมาทำทำไร่อยู่ดีๆก็แบบอยากจะทำไร่ ตอนนั้นคิดอะไร
ตอนนั้นตอนนั้นก็ทำงานประจำอะเนาะแล้วก็ตอนนี้ก็ยังทำงานประจำอยู่
อ่า อ่า
แต่ตอนนั้นที่ทำงานประจำตอนนั้นคิดว่าอยากจะหาอะไรทำหลังจากที่แบบถ้าจะต้องเกษียณแล้วเพราะเราเป็นมนุษย์มนุษย์เงินเดือนถูกไหมคะ
อืม ฮะ
เราก็อยากที่จะที่จะมีอะไรทำหลังจากที่เราเกษียณแล้ว
ครับ
อ่าซึ่งถ้าเรารอถึงตอนนั้นที่ที่เราเกษียณแล้วมาทำเนี่ยมันก็อาจจะไม่มีแรงทำแล้วหรือว่าอาจจะหมดไฟแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ่า
ทีนี้และอย่างหนึ่งการที่เราเลือกที่มาทำสวนเนี่ยมันต้องใช้เวลา
อ่า
เนาะต้นไม้มันต้องมีการเจริญเติบโตมันจะต้องมีการใช้เวลากับมันเพราะฉะนั้นก็เลยคิดว่าถ้ารอให้เกษียณแล้วเนี่ยกว่าต้นไม้จะโตเนี่ย
อืม อืม
เราก็อาจจะมีเวลาดูมันอีกไม่นานอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยคิดว่าเราเริ่มทำตอนที่เราหนึ่งมีกำลัง
อืม อ่า
นะคะสองเรายังมีไฟที่จะทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะประมาณนั้น
อืม อ่า
อืม
คือจริงๆแล้วเรื่องความฝันของการที่จะมีสวนหรือมีไร่เนี่ยมันเป็นความฝันของหลายๆคนเลย อยู่ดีๆมันไม่ใช่ว่าจะทำใครจะทำได้ มันจะต้องเตรียมตัวยังไงฮะ ถึงถึงจะลงมือ ฉันจะต้องมีสวนละ ฉันต้องมีไร่ละ มันจะต้องเตรียมอะไรบ้าง
อืมจริงๆแล้วคือถามว่าเตรียมตัวยังไง
อืม
ถ้าในเชิงธุรกิจเนี่ย
ฮะ
แน่นอนคือเราเราต้องบอกก่อนว่าเราทำสวนเนี่ยมันไม่ได้อย่างหนึ่งก็คือเราไม่ได้ทำเพื่อความแบบความชอบส่วนตัวเพียงอย่างเดียวเนาะ
ฮะ
ไม่ได้เป็นเพราะว่าเออเราชอบต้นไม้เออเราก็เลยมาปลูกอะไรเงี้ยมาลงทุนขนาดนี้ถ้าเพราะถ้าเกิดลงทุนขนาดนี้เราเราไม่ต้องทำขนาดนี้แต่ว่าเราต้องการคือทำให้เมื่อเพื่อมันมีนอกจากความความชอบแล้วมันก็จะได้ผลตอบแทนที่ที่เหมาะสมที่เราคิดว่าเออเราพอใจ
อืม ฮะ อืม
อะไรอย่างเงี้ยนั่นก็คือเหตุที่มาว่าทำไมเราถึงมาเลือกทำสวนตรงนี้
อืม
นะคะก็ก็คือเพื่อเพื่อได้ผลผลิตแล้วก็สามารถที่จะขายได้
อ่า
แล้วก็มีรายได้เข้ามา
อ่า ไม่ใช่แค่แบบมีสวนแค่ชิวๆว่าวันเสาร์อาทิตย์ฉันจะขับรถพักผ่อน แบบนั้นอาจจะไม่คุ้มใช่ไหม
อ่า อันนั้นคงทำที่บ้านเถอะ
อ่า
อ่าหามุมสักที่หนึ่งในบ้านอะไรอย่างเงี้ยดีกว่าจัดสวนอะไรเงี้ยอันนั้นอันนั้นคิดว่าน่าจะมีความสุขกว่า
จัดสวนอะไรเงี้ย น่าจะพอแล้ว
น่าจะพอแล้ว
อ่า ไม่ใช่ทำใหญ่ๆขนาดนี้
ใช่ค่ะ
อืม ทีนี้การที่จะต้องลงทุนขนาดนี้เนี่ย มันก็จะต้องมีผลตอบแทนกลับไป มันถึงจะคุ้มค่าการลงทุนถูกไหมฮะ
อืม ใช่มันก็คือการลงทุนแบบหนึ่ง
มีการวางแผนในการลงทุนก่อนไหม
อ่าก็อย่างแรกก็คือ คือเมื่อเมื่อเราตัดสินใจแล้วเนาะว่าเราอยากที่จะมี
ฮะ
อยากที่จะทำอะไรให้เพื่อเพื่อเพื่อเป็นมีรายได้หลังเกษียณ
อืม
แล้วก็มีกิจกรรมทำหลังเกษียณเนาะ
ฮะ
เราก็ต้องดูในมุมของ เอ่อความเป็นไปได้ของโครงการก็เหมือนกับเราเวลาที่เราทำโครงการอะไรสักโครงการหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะเราก็ต้อง เอ่อวิเคราะห์โครงการว่า มันจะมีผลตอบแทนยังไง
อ่า
มันจะมีระยะเวลาในการคืนทุน กี่ปีอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันจะมีรายได้ประมาณสักเท่าไหร่อย่างเงี้ยค่ะนะคะ
อืม อ่า อืม
เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยมันก็ถูก ถูกวางแผนแล้วก็ถูก เอามาวิเคราะห์ก่อนแล้วว่ามันจะเป็นยังไงนะคะ
อืม
ทั้งต้นทุนทั้งรายได้ทั้งอะไรอย่างเงี้ยแต่นั่นคือบนกระดาษ
อ่าบนกระดาษแต่ความจริงอาจจะเป็นอีกแบบหนึ่ง
เออบนกระดาษเนาะ ความจริงอาจจะแย่กว่านั้นหรือดีกว่านั้นก็แล้วแต่ละแต่อยู่อยู่ที่ว่าความแม่นของของในการวิเคราะห์โครงการเนาะ
<laughs> เออ ฮะ
โอเคพอเราวิเคราะห์ออกมาแล้วเนี่ยเราก็พบว่าเออมันก็โอเคนะมันก็เป็นพืชชนิดที่ว่าถึงแม้มันจะเป็นพืช
อืม
พืชใหม่สำหรับเมืองไทย แต่ว่ามันก็น่าจะให้ผลตอบแทนที่ดีในวันนั้นนะคะผลตอบแทนค่อนข้างดีมากแล้วก็
อืม อ่า
แล้วเราก็คิดว่าเราอยากทำให้มันเป็นเป็นวิชาการเนาะเราอยากให้มันเป็นแบบมีระบบมีอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกับที่เราทำงานที่มีระบบที่ดีอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
อืม อืม อ่า
เราก็เอาประสบการณ์ที่เราทำงาน ประสบการณ์ที่เราเคยวางแผนอะไรอย่างเงี้ยมาใช้ค่ะ
อืมฮะอืมเพราะว่าเจจริงๆเจก็เรียนมาทางด้านเรื่องของการวางแผนเรื่องของอะไรนะ
ค่ะ แล้วก็
Man Product Management หรือว่าอะไรสักอย่าง
เออ เจก็จบบัญชีใช่ไหมคะแล้วก็บัญชีด้านบัญชีแล้วก็แล้วก็มาเรียนโท
อ่าบัญชีก่อน
Finance การเงินนะคะแล้วก็มีเรียนเสริมอีกบัอีกเอ่อปริญญาโทอีกใบหนึ่งก็คือเรื่องของการวางแผนการผลิต
อืม
Operation
อืม
Production and Operation Management เนี่ยนะคะ
อ่า Production อืม
เอ่อเราก็เอาตรงนี้มาใช้แล้วก็เอามา
อืม
หลักๆก็คือเอามาดูเรื่องของ process ว่าทำยังไง
อืม
แล้วก็ส่วนเรื่องวิเคราะห์การเงินโครงการก็เอาเรื่องของ financial มาใช้อ่าค่ะ
ของบัญชีของ Financial มาอ่าโอเคก็มีการวิเคราะห์อย่างดีแล้วบนกระดาษมันสวยงามมาก
ค่ะ มันสวยงามมาก
<laughs> แต่ในชีวิตจริง แต่ในชีวิตจริงเมื่อมาลงมือจริงๆมาอยู่กับสถานที่จริงๆต้องลงทุนอะไรจริงๆเนี่ยมันเป็นยังไงฮะ
อืม อืม ค่ะ มันเป็นอะไรที่ ที่เหมือน กับไม่เหมือน
อืม
สิ่งที่เราวางแผนไว้
อ่า
เพราะว่าต้องบอกว่าเราก็ทำบนที่เราไม่มีประสบการณ์มาก่อน
อืม
ใช่ไหมคะ แล้วข้อมูลในวันนั้นน่ะมันไม่ได้มีเยอะเหมือนวันนี้อ่า
อืม
แล้วก็ตลาดมันก็ยังไม่ชัดเจนเหมือนวันนี้นะคะแต่สุดท้ายแล้วเราก็
อืมอืม
มันอาจจะเพี้ยนไปจากสิ่งที่เราวางแผน แต่ว่าเพียงแต่มันใช้เวลามากขึ้น มากขึ้น
อืม
มากตอนที่เราคิดว่าสามปีห้าปีมันจะมันจะสามารถที่จะอยู่ได้ด้วยตัวมันเอง วันนี้ก็อาจจะต้องมากกว่านั้น
อืม
แล้วก็ขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยนะขึ้นอยู่ปัจจัยว่าต้นไม้ของเราแข็งแรงสมบูรณ์ไหมขนาดไหน
อืม อืม
การดูแลต้องยังไง เราต้องรู้ใจมันว่ามันชอบแบบไหนมันไม่ชอบแบบไหน ซึ่งพวกนี้มันคือมันคือจะต้องเรียนรู้อะ
อืม อ่า มันจะต้องมีช่วงระยะเวลาที่จะต้องเรียนรู้
ไม่มีใครสอนใช่ ถูกถูกซึ่งจะบอกว่าปลูกอินทผลัมเหมือนกัน
อืม
แต่ถ้า location ต่างกัน
อืม
คนบริหารจัดการไม่เหมือนกัน มันก็ไม่เหมือนกัน
อืมมันมีหลายปัจจัย
นะ มันมีหลายปัจจัยมันมีหลายปัจจัยจริงๆใช่
อืม อืมทั้งสภาพอากาศทั้งสภาพดิน ทั้งหลาย ๆ อย่างเลย
ถูกต้องแล้วก็คน
แต่ละสวนเนี่ยถึงแม้ว่าจะมีสูตรตายตัวมาเราก็ไม่สามารถเอามาใช้ได้
ไม่ไม่เลย เราพิสูจน์แล้วว่าเอ่อเราไม่สามารถที่จะเอาแนวทางของสวนหนึ่งมาใช้กับสวนเราได้ทุกอย่าง
อืม อืม
แต่ว่าเราสามารถที่จะเรียนรู้เอาข้อดีของแต่ละสวนนั้นๆ
อืม
มาประยุกต์ใช้กับสวนของเรา แต่สุดท้ายแล้วเราต้องเราต้อง
อ่า
make decision อะว่าเอ๊ะสวนเราจะเอาแบบแบบไหนที่ที่เหมาะกับเรา
อืม อืม อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แสดงว่าเราจะต้องมีข้อมูลให้มากเกี่ยวกับสภาพแวดล้อมที่ขนาดดินความเป็นกรดปุ๋ยต่างๆที่มีอยู่ในทุกอย่างต้องรู้หมด ยิ่งมีข้อมูลมากแค่ไหนก็ยิ่งยิ่งช่วยเรามากแค่นั้น
ใช่ใช่ถูกต้อง คือเราต้องต้องบอกว่าอย่าเอ่อคือมีข้อมูลตรงนั้นหมายถึงความรู้นะ
อืม
ความรู้ในเรื่องของเรื่องเรื่องของดินความรู้ในเรื่องของปุ๋ย
อ่า อืม
ความรู้ในเรื่องของการการที่พืชสังเคราะห์แสงยังไง
อืม
การที่พืชนั้นเอ่อเจริญเติบโตยังไง
อืมมันต้องการธาตุอะไร
อะไรอย่างเงี้ยธาตุ ธาตุอาหารของพืชต้องการธาตุอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นน่ะมันเป็นศาสตร์ที่ที่เป็นศาสตร์และศิลป์ในตัวเองอ่ะ
อืม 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 อืม
คือทุกคนรู้หมดแหละว่าพืชต้องการอะไรบ้าง
อ่า
แต่ว่าแล้วจะทำยังไงล่ะ ให้ให้มันออกเป็นไปตามที่ที่เราต้องการ ให้ผลผลิตที่เราต้องการ
มา แล้วในแต่ละช่วงมันก็ต้องการไม่เท่ากันด้วย
ถูกต้องค่ะ
อ่า
แต่ละช่วงก็ไม่เราเราเราจริงๆเราเราทุกวันนี้เราพูดได้แต่เราอาจจะยังไม่ได้รู้ทั้งหมดนะคะ
อืม อ่า
แต่เราก็ทำมาแล้วหกปีเต็ม
อืม
เอ่อจริงๆดูแลต้นไม้ดูแลอินทผลัมเรามาห้าปี เพราะเราลงดินหลังจากที่เราทำไร่มาแล้วประมาณเกือบปีเนาะ
อืม
ก็ปลูกมันมานี่ต้นอายุก็ประมาณสักสี่ปีอ่าตอนนี้ก็คือห้าปีห้าปีละห้าปีนิดๆนะคะห้าปีกับอีกสองหนึ่งเดือน
ห้าปี อืม อ่า อืม
นั้นก็ก็คิดว่าเราน่าจะรู้จักมัน
มากขึ้นอืม
ในระดับหนึ่งในระดับหนึ่ง ซึ่งแต่ละปีที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆทุกปี
อืม อืม
เนาะเราก็เรียนรู้สิ่งใหม่ทุกปี
มีเรื่องใหม่ๆตลอดอืม
มีปัญหาทุกวันต้องพูดคำนี้
อ่า อืม
มีปัญหาทุกวัน ต้องแก้ปัญหาทุกวัน
อ่า อืม
เอ่อเรียนรู้กันไป
อ่า แสดงว่ามันมี
ค่ะ
learning curve ที่ใช้เวลาสมควร
ใช่ค่ะ
เพราะว่าเราคิดว่ามันจะเป็นอย่างนี้ แต่จริงๆแล้วมาถึงจริงๆแล้วมันไม่ใช่แบบนั้นก็มี
มันไม่ใช่เลยก็มีใช่ใช่
อ่า มันไม่ใช่เลยก็มี เพราะว่าเราจะต้องมาเปลี่ยนแปลงตามทุกปีที่เราเรียนรู้
ใช่
เราก็จะได้สิ่งที่
ใช่
มากขึ้น
ที่ดีที่ดีที่ที่ที่ดีขึ้นอ่าเราก็ทำให้มันดีขึ้นทุกๆปีค่ะ
ที่ดีขึ้นอืม อ่าเพราะฉะนั้นมันก็ต้องเรียนรู้กันไปไม่สิ้นสุดเลย
ใช่ค่ะ
อืม
ใช่ค่ะ
โอเคท่านที่คิดว่าอยากจะมีสวนและคิดว่ามันง่ายเนี่ยตอนแรกคุณเจก็คิดว่ามันน่าจะเป็นอย่างนั้นมันน่าจะเป็นไปตามที่เราวางแผนทุกอย่างแต่เอาเข้าจริงๆเนี่ยมันต้องมีการปรับเปลี่ยนแก้ไขอยู่ตลอดเวลา
ใช่ ใช่ ถูกต้อง คือจะจะบอกว่าการที่เราจะทำให้มันดีเนี่ย เอ่อคือเนื่องจากว่าสิ่งที่เจคาดหวังมันคือความเอ่อความคาดหวังที่ที่เป็นเกรด A เนาะ อ่าเราไม่ได้หวังเกรด
อืม
C หรือหวังเกรด
อ่า
B เนาะเพราะฉะนั้นน่ะเราก็เลยจะต้องทุ่มเทกับมันแต่ถ้าเราถ้าเจหวังให้มันแบบเออพอ
อืม อืม
พอมีลูกให้เราได้อะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อืม
เออเล็กเล็กหน่อยก็ไม่เป็นไรไม่ต้องหวานก็ได้อะไรอย่างเงี้ยมันก็คงจะเป็นการเอ่อดูแลอีกแบบหนึ่งแต่เนื่องจากว่าเรามีความคาดหวังแล้วก็มีตั้งเป้าหมายที่สูง
อ่า อีกแบบหนึ่งอืม
เพราะฉะนั้นเราก็ต้อง
อืม
contribute อะมากขึ้น
อืมใช่
แน่นอนอยู่แล้วค่ะ
อืมโอเคมันมีรายละเอียดเยอะมากมายเลยซึ่งเราไม่สามารถที่จะเล่าได้ภายในแป๊บเดียวแล้วได้ทุกเรื่องเพราะฉะนั้นเนี่ยเราคิดว่าเดี๋ยวครั้งหน้าเราจะมาคุยกันลงในรายละเอียดนะครับว่ามันมีเรื่องอะไรบ้างที่เราจะต้องดูแลมันเกี่ยวกับอินทผลัมนะครับเดี๋ยวครั้งหน้าเจอกันครับ